Surprise, motherfucker.
สวัสดีนะวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft Mod One Piece Part ที่ สิบเจ็ด แล้วละมั้งนะครับจำไม่ได้ นะครับซึ่งจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ craft ไอกระเป๋านางโง่นี้ใช่เปล่าครับ อ้าว เฮ้ย กระเป๋านางโง่อ๋ออยู่นี่ <laughs> นึกว่าหายนะครับซึ่งจาก part ที่แล้วด้วยเนี่ยเราก็ได้เปิดกล่องนะครับได้ผลไม้ปีศาจมานะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผลของสโมเกอร์นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเผลอกดแดกแล้วลืมลืมลืม กินนมก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เราจะเอาผลเซตนี้นะครับเอาไว้เก็บก่อนฮะ เพราะว่ามันยังจำเป็นอยู่ มันยังใช้ได้ นะฮะโอเค แล้วก็มันเป็นสายโลเกียด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะเหมาะนะครับที่จะเอามาเอามาแดกแล้วก็เอามาใช้งานนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะบินได้ด้วยใช่ปะ ก็นี่ หายไปแล้ว นะครับซึ่งก็ <laughs> คิดแค่ครั้งเดียวมันก็หายแล้วนะครับตอนนั้นอืมกดแดกเลยกดสองครั้งด้วยนะ เอาละ หายชัวร์โอ้ย แต่ เอออย่าไปพ่นใส่ดิเดี๋ยวก็ เผลอๆไปกดผิดไปกดเอาใช้อันที่มันเป็นระเบิดอ่ะมันมีปะ เราจะเอาแค่ผลวาร์ปก็พอนะครับเงาเราไม่เอาฮะ ไหนลองดูสิ นี่บินได้ เออบินได้ เย่เย่ ต้องกดสองครั้งนะเหมือนกับการเอ่อมอดนะครับเหมือนกับมอดเลย อืมนี่ครับสโมกโอ้ควันสุดยอด ข้ากลายเป็นผีไปแล้ว ไหนวาร์ปได้ปะวาร์ปได้ <laughs> ข้ามีพลังอำนาจ นะครับบินเลยตอนนี้บินไปหาอะไรดี บินไปหาอะไรดี นึกไม่ออกวางแผนไม่ถูก เอาเป็นว่าข้าจะไปหาเรือแล้วกันแล้วก็ปล้นมันมาแล้วก็เอากล่องมาเปิดอีก ตอนนี้ผมอยากได้กล่องทองอะฮะเผื่อว่าอาจจะเจอแบบพลังที่ดีกว่านี้นะครับ เย้เจอเรือโจรสลัดนะครับนานๆครั้งถึงจะได้เจอเนี่ย ส่วนใหญ่เจอแต่เรือพวกทหารเรือทั้งนั้นเลย มาโจรสลัดบ้าง อ่ะ กล่องไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกัน โอ้โหโอ้โหนี่มันเรือลำใหญ่ ใช่เลยขอกล่องทองเถอะ นะครับเรือที่มีหอเนี่ยฮะ หอประภาคารไม่ใช่หอประภาคาร หอคอยไม่ใช่หอคอยด้วย หอสังเกตการณ์อ่ะเออกว่าจะได้โอ้มันเรือเชื่อมมันด้วยเนี่ย สงสัยพวกทหารเรือเอ้ยพวกโจรสลัดมันจะมายึดนะครับ นะ ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่สนครับ ว่าเราฟันไปโดริกิเราก็ไม่เพิ่มนะเพราะว่า ของเรามันตันแล้วครับผมนอกจากว่าจะไปฟันกับบอสมันถึงจะเพิ่มขึ้นมานะฮะ เฮ้ยโอ้โหสองลำเลยเบิ้ลสอง โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เจอกล่องทองสักกล่องนี่กราบกราบกราบเลยครับกราบ กราบแล้วนะครับเล่นมาสิบหกกว่า part เพิ่งจะเจอกล่องครั้งแรกนะครับกล่องทองเนี่ย ผมนี่กราบเลยเฮ้ยเจอสองกล่องด้วยนี่ว่ามีกล่องนี้ด้วย โอ้เบิร์นสามมาเบิร์นสาม ไฟด้วยไฟไฟ โอเค ยังเหลือกล่องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเงินด้วยมีเงิน แลกเงินแลกเงิน ครับ เอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผลอกด Tab ตลอดเลยผมเล่นเกมอาร์คจนเคยชิน <laughs> เออเจออ้า อ้า ไม่ ข้าจะไม่ตายอย่างอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่ตายอย่างนี้ เออ เซ็งเป็ด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วใกล้ๆนี้มีเกาะบ้างไหม โอ้ โอ้ นี่ต้องขุดไปหาเกาะเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ให้ตายเถอะ นี่ก็กรวดอะไรเนี่ย โอเคครับเมื่อตะกี้นะผมเอ่อลืมกดอัดคลิปครับผมแต่ว่าผมเปิดกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับตูบ้าอยู่คนเดียวนะครับพูดกับไมค์โดยที่ยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ เหมือนคนบ้าเลย <laughs> แล้วเพิ่งมาดูโอ้โหลืมกดอัดน้ำตาจะไหล นะครับเนี่ยผมได้มาเอ่อนี่ครับผลนี้กับผลนี้นะสีเขียว ก็นี่แล้วก็ยูกิยูกิซ้ำนะครับ แล้วก็อีกผลหนึ่งนี่นะครับของซุนะซุนะ นะครับซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะเป็นของเอ่อ ของของ ของครอกโคไดนะครับผมว่าคุ้นๆอยู่เหมือนกัน ส่วนไอ้ผลนี้นะครับสปริงฮอปเปอร์นะครับซึ่งก็คิดได้อยู่แค่คนคนเดียวก็คือของเบรามีนะครับ สปริงเนี่ยรู้ๆกันอยู่นะคนที่ดู one piece เนี่ย ซึ่ง <laughs> ลืมกดอัดนะผมได้กล่องทองมาสามกล่องนะครับเปิดได้มาแค่ผลเดียวครับผม ก็คือผลนี้นะครับส่วนกล่องเอ่อกล่องเงินเนี่ยได้มาหนึ่งกล่องแล้วก็กล่องไม้ได้มากี่กล่องก็จำไม่ได้แล้วนะประมาณหกเนี่ยหกประมาณหกหรือเจ็ดนี่แหละนะฮะ แล้วก็ใช้ทองคลักไปเกือบหมดเลย นะฮะ แล้วก็เปิดได้อันนี้ฮะได้มาอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ เฮ้ยเซ็งเป็ด เป็ดเซ็งเลย นะครับ โอเค ไปหาเรือต่อ หาเรือต่อเดี๋ยว ฝั่งไหนดีฝั่งนี้เลยละกันยังไม่ได้ไปเลย นะครับ นี่ครับเราเจอลำหนึ่งครับอืมก็ขอบคุณนะครับ โอเคกดอัดแล้ว โอ <laughs> เค คราวนี้ข้าจะไม่พลาดอีกแล้ว ดีโคบี้ ยี่กองเทา โอเค อีกแล้ว พอโอ้โห สองลำสองลำแล้ว จะมีลำสามลำสี่บอ ไม่มีแล้วฮะ มา โด อุ้ยเกิดพอดีทุบพอดีไปพอดีไปแล้ว นะผ่านนี้ก็ไม่พ้นกับการมาค้นหากล่องนะครับ ผมนี่ชอบอะไรที่มันลุ้นๆนะครับลุ้นเปิดกล่องอะไรเงี้ย นะครับ โคตรชอบเลยมันท้าทายดีครับว่าเออมันจะได้อะไร นี่ครับเจอทั้งวัวทั้งหมูเลยพอดีเลยครับตอนนี้เนื้อยิ่งน้อยๆอยู่มีน้อยก็ เก็บไปเป็นเอ่อ เสบียงฉุกเฉินหน่อย นะฮะ อู้มีวัวหลายตัวด้วยอ่ะผมนี่ปลื้ม เอื้อ ตัวนี้แม่ รู้สินะว่าตูกินผลไม้ปีศาจเลยแอบยืนอยู่กลางเกาะเลย แต่ไม่รู้อย่างนึงคือตูบินได้ ไอ้พวกโอ้โห เนื้อนี่กะจะไม่แดกเยอะ ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ บ้านเหรอ ทำไมมันมีหลังเดียวครับ เฮ้ย แปลกๆมีบ้านหลังเดียวฮะ อะไรเนี่ย มันคือ มันคืออะไร ผมไม่เข้าใจ มีกระถางต้นไม้ด้วยเป็นบ้านของใครครับ ใครรู้โปรดบอกหน่อย กระถางต้นไม้เราก็เอานะครับผมขับไม่เป็นนะครับบอกเลยจริงๆนะครับจริงๆไหมครับเนี่ย เออก็มีไกด์บุ๊กด้วยว่ะ โอ้โชว์โง่อีกแล้วไอ้ไปกระถางกระถาง กระถางอยู่ไหนวะ เมล็ดโกโก้ จนบัดนี้ผมยังหาต้นไม้ที่มีเมล็ดโกโก้ยังไม่เจอเลยอ่าที่นี่เหมือนกับเปรียบกับที่พักใจ มันเป็นบ้านหลังเดียวๆครับมีไว้ทำทำเอ่อทำซากมะเขือดองอะไรกันไม่รู้ นะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่า เห็นเรือแล้วไม่อยากจะเอาแล้วนะครับ ทำไมนะครับดูเดี๋ยวดูดิครับ โอ้ได้มาโคตรเยอะ ห่างจากบ้านโอ้โห หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเอ้ยไม่ใช่เจ็ดพันเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เอ้ยกล่องนี่แบบขี้เกียจเอาเลยครับเห็นแล้วเบื่อเลย สวัสดีครับเจอเป็นรอบที่เท่าไหร่เนี่ย รอบที่ร้อยได้ยัง นะครับรวมสิบหกพันแล้วก็น่าจะครบร้อยเนี่ย เออได้กล่องอ่ะยังลืมเก็บไปกล่องด้วย แต่แล้วก็เจอกล่องทองกล่องด้วยนะครับกับกุญแจหนึ่งดอกซึ่งบอกเลยครับ <laughs> เรือรบลำใหญ่ๆเนี่ยลำนึงนี่หาโคตรยาก หายากจิมจิมเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่บล็อกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมสีสวยจัง ทำไมเสียงแหลจัง อ๋อก้อนน้ำแข็ง โอ้สุดยอดอ่ะ สวยงามมาก นะมันเหมือนกับเออเป็นอนุสาวรีย์เลย ดูดิครับ สุดยอด โคตร arctic โคตร epic ด้วย ลาวาด้วย เยี่ยม สุดยอดไปเลยนะครับเกม Minecraft นี่ ถึงมันจะเป็นบล็อกเหลี่ยมๆก็เถอะแต่ว่ามันก็สวยงามนะครับโอ้ยกระตุกกระตุก เอานะผมว่าลำนี้น่าเป็นลำสุดท้ายแล้วนะที่ผม <laughs> จะมาค้นแล้วเนี่ย ขี้เกียจค้นแล้วครับดูระยะห่างมาจากบ้าน แปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมตรแล้วนะครับ หรือประมาณ แปด กิโลกับอีก เก้าร้อย เมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งแบบ อื้อหือ ถ้าเกิดผมไม่มีแบบสามารถบินได้เนี่ยผมคงจะไม่บินมาขนาดนี้ <laughs> ผมคงจะไม่มาแล้วนะ ถ้าเกิดผมไม่สามารถบินได้เนี่ย แปดพัน กว่าเมตรอะ ไม่มาแล้วแน่นอน นะ เช็คตรงนี้หน่อยดิ เผื่อว่ามันอาจจะมีลำใหญ่สักลำ อ่ะ อีกสักลำก่อนก็พอแล้ว กดวาร์ปกลับบ้านแล้ว <laughs> ขี้เกียจอยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว ไปเปิดกล่องดีกว่า เออ อ่ะ สุดท้ายแล้วครับ ลำสุดท้ายแล้ว เราจะไม่มาอีกแล้วตรงนี้ ไปแล้วเนอะ แล้วเจอกัน ฟุ๊บ โอ้โห สุดยอด ห่างไกลแค่ไหน ก็ยังไม่ห่างจากบ้านนะครับ สุดยอดไปเลย มา เปิดกล่องทองนี่แหละ <laughs> ไปตั้งนานได้มากล่องเดียว นะครับ กล่องทองเนี่ย ฟุ๊บ ไม่ได้อะไรด้วย ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหลซึ้งสัสๆเลย เอ้ย ซึ้งสุดๆ โทษ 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 เอาแล้วนะ สี่ดอกสุดท้ายแล้วนะ ไม่งั้นต้องไปหาเพิ่มแล้วนะ ชวิง ชวิง อะไรเนี่ย อีกแล้วครับ ของสโมก สโมกกิ้งเนี่ย โอเคครับ เปิดสลับกันบ้างนะครับ สลับกล่องกัน นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดซ้ำหมดเนี่ย เดี๋ยวมันจะ มันอาจจะดวงไม่ดีนะครับ ไออันนี้คือสูตรเรานะครับ เป็นสูตรลับเฉพาะ เห็นไหมครับ เปิดแล้วได้ ต้องสลับกล่องกัน เปิด นะครับ เออ นะครับ เออ เออ <laughs> เออ ได้มาสองผล เออ สายโลเกียซ้ำด้วย โอเค จากนั้นเราก็มาหลอมกันนะครับ เชือกพอป่ะ ผมว่ามันไม่น่าพออะเชือก ได้มาห้าเองครับ เฮ้ย กระเป๋าใหญ่ก็ยังค้าไม่ได้ โอเคครับ สำหรับ Minecraft นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้ต่อ part หน้านะครับ